ภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปี อร่อยกันได้ที่สาขาพระราม 2 และสุขุมวิท 62 ไม่มีสาขาอื่นนะครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มีจำหน่ายที่บิ๊กซีและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย
เป็นยังไงครับคุณเฮง
เจ๋งไหมล่ะ
โอ้ย
ผมต้องถามคุณว่าเป็นยังไง
โอ้ยผมมาเลือกถามคุณก่อนไงผมบอกอะไรไม่ถูกไงมันอึ้งไง
แหมพี่ผมไป พี่ผมฮะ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 พี่แพนพี่ผม
ตอนนี้พี่เขาก็เป็นพี่ผมเหมือนกันครับนะ
เป็นไงดีไหม
นะ
แป๊บเดียวมีน้องเพิ่มเลย
การที่มี การที่แบบมีพี่เก่งๆเท่ๆแล้วก็ต้องเชิญพี่เรามาโชว์นิดนึง
นะ เนี่ยผมรู้สึกผมเท่ไปเลยผมไม่ได้วาดรูปไม่ได้อะไรนะผมนั่งอยู่
แต่ขอให้เป็นรู้จักกับพี่เขามันรู้สึกเท่เอาพี่อย่างนี้คราวนี้ถึงฝากเรียกว่าอะไร
อ๋อโอเค นะ
street art รุ่นใหม่ดีกว่าน้องๆอยากจะพูดอะไรถึงน้องๆบ้างแล้วก็รวมถึงผู้ปกครองด้วย
ว่าแบบ ว่าฝากถึงน้องๆก่อนดีกว่าว่า
เออ
ทำไมถึงเขาเลือกที่จะเรียนแบบนี้เขาคิดถูกคิดผิด
เออ
อยากให้พี่ฝากถึงหน่อย
<laughs> พวกที่เรียนหรือพวกที่ทำงาน
ที่กำลังจะเรียนเนี่ยที่กำลังสนใจที่จะเรียนและอยากเป็นแบบพี่เนี่ย
แล้วคิดว่าจะเป็นแบบพี่อ่ะเอาง่ายๆว่าอยากจะเป็นแบบพี่อ่ะ
ผมว่ามันอยู่ที่เราเชื่อในตัวเองครับว่า
อืม
เราทำได้หรือเปล่าบางคนเขาบอกว่าแค่เราเชื่อว่าเราทำได้อะ เราทำได้แล้วนะ
อืม
คือเหมือนเชื่อมั่นในตัวเองว่าจะทำเหมือนผม
อ๋อ
ยังไงดีล่ะตอนแรกคนอื่นไม่เคยเชื่อผมว่าผมจะทำได้แต่ผมคิดว่าผมทำได้
อืม ก็คิดที่จะรับตั้งแต่ม.3 นั่นไงไม่ยอมต่อม.4
อ่า ใช่
ใช่ไหม
เหมือนเชื่อว่าเราจะต้องทำได้แต่ในความเชื่อนั้นเราก็ต้องฝึกฝน
ปฏิบัติด้วย
ทำให้จริงจังไม่ใช่ว่าแบบ
เชื่ออย่างเดียว
มา ครับคือถ้าสมมติว่า
believe อย่างเดียว
อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าเรามาทำแค่ผิวเผินอะทำแล้วไม่ได้จริงจังทำแล้วก็หยุดไปเราจะกลายเป็นแค่คนเห่อ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเราทำทุกวันทำให้มันเป็นชีวิตเราจริงๆอะ
อืม
สักพักผลของมันเนี่ยจะตอบเราเอง
แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะทำแค่วันสองวันแล้วมันจะ
เออ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
โด่งดังมันจะมีคนรู้จักเลยมัน
อืมใช่
ใช่ใช่
ไม่ใช่ มันต้องมีการฝึกฝนคือต้องมี
พอดีเห็นแบบว่าเฮ้ยพี่ตั้มดังอะ
อ่า
พี่แพนดังว่ะเฮ้ยทำบ้างดีกว่าแบบเท่ดีมันไม่ใช่ไม่เท่นะครับ
อ่า มันไม่ใช่เพราะว่ากว่าพี่เขาจะมาขนาดนี้ได้นะ
มันคือหลักๆคือต้องรักก่อน ใช่ไหมมันชีวิตมันผ่านมาเยอะ
ให้งานเล่าเรื่องครับให้งานเล่าเรื่องดีกว่า
ใช่ ให้งานเราเรื่องดีกว่า
เราตัวเราเองไม่ต้องไปพูดอะไรหรอกให้งานเราจะเป็นคนเล่าเรื่องถ้างานคุณดีงานคุณ
เออ เดี๋ยวคนจะอยากรู้ประวัติคุณเองอ่ะ
โอเค ใช่เดี๋ยวคนก็จะยอมรับเราเอง
อยากรู้คนเอง
แล้วฝากถึงผู้ปกครองหน่อยสำหรับผู้ปกครองที่เขารู้สึกว่า
ลบจากทางนี้อยู่
ลบกับทางนี้อยู่
ครับ
มันมียังไงบ้างพี่
ผมอยากให้ลองเปิดใจนะเพราะว่าเหมือนแบบว่าในสมัยเนี้ย
อืม
ศิลปะเนี่ย มันไม่ใช่แค่วาดรูปอย่างเดียวละ
อืม
มันถูกนำไปใช้ ต่างๆ เป็นงานดีไซน์เป็นงานออกแบบ
อืม
ตั้งแต่แค่คุณออกมาจากบ้านหนึ่งวันเนี่ยคุณผ่านศิลปะมาทั้งตลอดทางแล้วไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนเราเนี่ยจะเรียนศิลปะ อย่าคิดแค่ว่ามันคือการวาดรูปแล้วจะทำอะไรกินไม่ได้
อืม
ศิลปะมันไม่ใช่แค่การวาดรูปครับศิลปะคือกระบวนความคิดมันคือชีวิต
อืม
เราสามารถนำศิลปะเนี่ยไม่จำเป็นต้องวาดรูปแต่เราใช้แนวทางของมันมาเป็นกระบวนการความคิด
อืม
อืม
ที่เราจะต่อยอดไปในทำงานอื่นได้
อ
ผมเลยอืยากให้ผู้ปกครองเปิดใจ
ม
อืม
รับ ว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ผิด หรือมันไม่ใช่เรื่องที่ จะไปทำมาหากินไม่ได้
อืม
สำหรับผมนะผมมองว่าคือเรียกว่าอะไรอ่ะคือว่าเด็กบางคนเนี่ยมันมีหลายทางที่จะเลือกนะแต่ว่า
เออ
เด็กที่เขาเลือกทางเนี้ยผมว่าเขาใฝ่ดีนะ
อืม
คือเขาไม่ได้ที่จะไปเสพยาหรือว่าไม่ได้ที่จะไปตั้งแก๊งอะไรแต่ว่าเขาเลือกที่จะเขาสนใจทางด้านศิลปะ
ใช่ อืม
เขาอยากที่จะทำให้มันออกมาให้ผู้คนได้เห็นหรือว่าเขาอยากที่จะพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เหมือนเราไปเรียนหนังสือคล้ายๆกันผมว่า
เออแต่นี่คือเขาเรียนในเจาะลึกไงในทางเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับ
ใช่ ใช่
art ครับสุดท้ายนี้ฝากผลงานรวมถึงการติดตามพี่แพนได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้ผลงานก็มีกับแบรนด์ต่าง
ได้เลยครับพูดได้เลยพี่ลุย
มีอะไรบ้างเลย
ๆตอนนี้ มีกำลังจะมี กับ
เยอะจัดนึกเลยนึกเลยเยอะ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 
แบรนด์คานิวาลอะไรพวกนี้ครับ คือแบรนด์เนี่ยผมรู้สึกว่าเดี๋ยวคือตอนนี้มันมีหลายอยู่เหมือนกัน
ยังไม่แน่นอนยังไม่แน่นอนว่าจะออกมาช่วงไหนบ้าง
ใช่ใช่ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่แต่
เดี๋ยวรอเห็นผลงานดีกว่า
รอเห็นผลงานลองตามได้ดูใน
เออ
IG ใน Instagram
อ่านเลย ครับ
ครับก็
ชื่ออะไรเอ่ยพี่
October29
ครับ
ครับ
แล้วก็ _studio
ครับ
ครับ
เออ
October29 _studio นะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้เพิ่มด้วย
ครับ
แต่ทาง Facebook อะไรด้วยได้หมดครับ
เดี๋ยว ครับหรือถ้า Facebook Fanpage ก็เป็น October 29 เลย
อ๋อ October 29 อย่างเดียว
ครับ ลองดูตามความคืบหน้าของงานในนั้นได้
ได้ครับพี่เขาจะอัปเดตตลอดเวลานะผมก็ follow ตามพี่เขาอยู่ตลอดเวลา
ได้ครับ โอ้โหนะ วันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง street art แล้วก็กราฟฟิตี้ไปมาก
เออ ครับผม
นะแล้วก็ได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆที่เป็นมุมมองบวกนะต้องบอกได้ว่า
บวกของงานของ street art
ใช่
ครับผม
และถ้าใครสนใจนิกเชื่อว่าลองติดตามผลงานพี่เขาดูไม่แน่คุณอาจจะเอาพี่เขาไปทำกำแพงบ้านคุณก็ได้ครับ
<laughs> ใช่ฮะใช่ฮะโอเคนะครับ
นะโอเคไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แพนัมากๆคร
คร บ
ขอบคุณครับ
ับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอด เนี่ยคุณสวยๆนะ
ใช่เลยนี่ก้างปลาฮะ
นี่ของคุณบอลนี่ของพี่อเล็กเฟสนะฮะอันนี้ของพี่เติ้ล
เนี่ยโอ้เจ๋งมาก
TRK แล้วก็ยังเก็บลูกตาของพี่ตั้มมาฟาก้าไว้
อ๋อ
ก็แบบไปเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้เออสวยเดี๋ยว
โอ้สวยมากสวยมากเอ้า
มาเข้าช่วงเรา
โอ้ยท่านผู้ชมมาแล้วเนี่ย
<laughs> ครับผม
ครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่เราสองคนเนี่ยจะออกตามหาคลิปเด็ดๆโดนๆมาโชว์ทุกความสามารถครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับขอให้คุณมั่นใจว่าเป็นตัวจริงนะครับไม่แน่คลิปของคุณอาจจะได้ออกในรายการของเราครับ
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วคลิปเราก็พร้อมแล้วเช่นกันครับฉะนั้นเดี๋ยวไปพบกับช่วงคลิปมาโชว์
ได้ครับ คลิปมาโชว์ โอ้โหสุดยอดครับ
ต้องยกนิ้วให้เลยนะ
นี่ใครส่งมา
ท่านผู้ชมอีกแล้ว
โอ้โหท่านผู้ชมนี่ไปสรรหาคลิปดีๆมาจากไหนกันเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วท่านอื่นอยากจะส่งบ้างทำไงครับ
ใช่ ง่ายมากครับที่เพจ Facebook ของเราเลยที่ www.facebook.com/mashowmanthailand ครับ
ย้ำสักนิดนะครับ Mashowman ไทยแลนด์นะครับไม่แน่นะครับอย่างที่บอกไปคลิปของคุณอาจจะได้ออกในรายการของเรา
ใช่แน่นอน
นะครับแล้วก็เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆด้วย
ถูกต้องนะ แล้วก็ฝากถึง Instagram เราสองคนหน่อย
ใช่ฮะอย่าลืมเข้าไป add กันเยอะๆนะฮะเข้าไป follow กันเยอะๆนะครับมาสามารถพูดคุยแล้วก็จะลงรูปในเวลาถ่ายรายการ
ครับ ครับผม ใช่
แล้วก็รวมถึงรายการอื่นๆในเครือของเราด้วย
ใช่ครับ
นะครับเยอะแยะมากมายนะฮะอาจจะเป็นแล้วก็จะเห็นที่ลงบ่อยคือผมจะไปกินอาหารภัตตาคารเล่งหงบ่อยที่สุด
ครับทำไมครับ
แล้วแต่สาขาเป็นของคุณพ่อผม
อ๋อ <laughs> ขอบคุณ
พ่อบุญธรรม
อ๋อพ่อบุญธรรมพ่อบุญธรรมพ่อบุญธรรม
สุขุมวิท62นะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็รวมไปถึงนะครับอีกที่หนึ่งคือพระราม
ครับ
2 ครับมี2สาขานี้เท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็สำหรับผมก็จะเห็นไป
แต่
โชว์ตัวในก่อนบ่ายคลายเครียดบ่อย
อันนั้นเราสลับพ่อกันแล้วล่ะ
<laughs> ถามพ่อแล้ว
โปรโมทสลับกันแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ
โอเคตามเราแล้วกันในไอจี
โอ้โห นะครับ ตามด้วยฝากตามกันนิดนึงนะ
ครับ
พวกเราก็อยากจะเด่นอยากจะดังกับเขาบ้าง
ตามเรานิดนึงนะฮะ
นะ
อยากเป็นแฟนคลับ
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วน่าเสียดายจริงๆเราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการมาโชแมนสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
มาสุด มาโชแมน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวยๆนั่นเลย
I'm gonna say what you want me to say. I'm gonna do what you want me to do. Ain't gonna talk about the bad times, baby. I hear your music and it makes me feel good.